ชีคิดได้ไงวะเอ้า ก็ตามหัวข้อไลฟ์เลยนะฮะ
สนับสนุนนะคะ
อุดมการณ์ต้องมี
แหม่อาทิตย์นี้พูดถูกค่ะ
เป็นคนมันต้องมีอุดมการณ์นะเธอ เธอเป็นที่พึ่งของผู้คน เธอเป็นที่พึ่งเธอเป็นแบบอย่างเธอต้องยึดมั่นในอุดมการณ์ของเธอ
ใช่ ใช่ ใช่
คุณทำผิดทำพลาด แต่ถ้าคุณยังมีหลักการคุณมีอุดมการณ์คุณยึดมั่นในสิ่งที่ถูกและทำดีต่อไปผู้คนจะเข้าใจ
ใช่ ถูกต้อง
แต่ถ้าคุณพลาดแล้วคุณกลายเป็นไม้หลักปักขี้เลนต่อไปใครเขาจะเชื่อถือคุณ
ใช่ ไม่ นี่แหละค่ะ ความคิดเห็นของทิดไพวัน
ฉันผิดหวังมากเลยนะ
ทุกคนผิดหวังค่ะ
บอกเลยว่าฉันผิดหวังมากกับเคสพี่หมอปลา
ป้าก็ผิดหวังค่ะ
ฉันผิดหวังมากฉันไม่คิดว่าฉันจะเห็นรูปแบบนี้ อ่ะพอเข้าไปดูฉันก็เห็นภาพนี้
อุตส่าห์ทุกคนก็ช่วยนะ
เธอฉันเห็นภาพนี้และเป็นภาพ จากเพจเขาเลยทีแรกฉันคิดว่าตัดต่อ มีคนส่งมาฉันก็คิดว่าตัดต่ออ่ะฉันก็เลยเข้าไปดูที่ต้นตอของโพสต์ฉันเจอข้อความนี้ และฉันจะไม่โกรธเลย ฉันจะไม่โกรธเลยถ้าฉันไม่เห็นข้อความ ของเพจบอกว่า หน้าที่พุทธบริษัทสี่ต้องปกป้องศาสนาต่อไป มือปราบอลัชชีเข้าตามต่อออกตามประตู มึงปราบอลัชชีมาเท่าไหร่มึงไม่รู้ว่าพระรูปไหนเป็นอลัชชี
แกล้งโง่
มีหน้าไปปราบใครมึงมีหน้าไปปราบใครก่อนถ้าทิ้งอุดมการณ์ก็เลิกค่ะไม่ต้องทำงานเพื่อสังคม
ใช่ ใช่ ถูกต้อง
ไม่ต้องมาปราบอลัชชีปราบคอนเทนต์ใช่ไหม
ใช่
หน้าที่พุทธบริษัทสี่ต้องปกป้องศาสนาต่อไปปกป้องกับผีอะไร
เออ สะใจ
ปกป้องกับผีอะไรพระดีมีมากมายทำไมไม่ไปเอาคำสอนจากเขาดูไม่ออกเหรอว่าพระแบบไหนอลัชชีไม่อลัชชี ฉันไม่มีปัญหาเลยคุณจะศรัทธาพระแบบไหนก็ได้แต่อย่ามาบอกว่าจะมาปราบอลัชชีจะมาทำงานเพื่อศาสนาจบ
ถูกต้อง
ไม่มีความชอบธรรมแล้ว
ถูกต้อง
ฉันจะไม่โกรธฉันจะไม่โกรธถ้าคุณไม่ได้ทำงานด้านนี้มาหลายสิบปี คุณไม่ใช่เพิ่งมีชื่อเสียงนะพี่หมอปลาคุณมีชื่อเสียงมากี่สิบปี
เผาตัวเองละ
แล้วภาพคุณมันชัดเจนตลอดว่าคุณต่อต้านเรื่องพวกนี้ คุณสอนคนให้ไม่งมงาย คุณสอนคนให้ไม่งมงายคุณสอนคนไม่ให้พึ่งวัตถุ คนแบบพี่หมอปลาของฉันที่ฉันเคยนับถือเป็นพี่
ใช่
สิ้นไร้ไม้ตอกจนต้องทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองหลุดพ้นจากกระแสที่มันเคยเกิดหรือที่มันเพิ่งเกิดอย่างนี้ได้เหรอ
ใช่
จำเป็นต้องทำถึงขนาดนั้นเหรอหรือจำเป็นต้องทำทุกอย่างขนาดนั้นเหรอฉันถามอ่ะ คุณสิ้นไร้ไม้ตอกขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
มันใช่เหรอ
ใช่ ถูกต้อง
ศักดิ์ศรีคุณเอาศักดิ์ศรีไปทิ้งไว้ที่ไหนคุณลาดลงโถขี้เหรอหรือว่ายังไง
ถูกต้อง เสียความรู้สึก
มึงยังถามอีกเหรอว่าน้ำฝนผิดอะไร ต้องให้เจรไนไหมว่าทำอะไรที่มันไม่ใช่ทางพุทธศาสตร์บ้างอะ
ถูกต้อง
ฉันไม่ได้วอรี่ว่าใครจะศรัทธาน้ำฝนศรัทธาไปเลย เพราะพระที่ทำแบบนั้นมีหลายรูปแต่คุณต้องชัดเจน ไม่ใช่คนที่ครั้งหนึ่งเคยบอกว่าต่อต้านเรื่องพวกนี้รับไม่ได้กับเรื่องพวกนี้
ฆ่าตัวเองไง
พระที่สอนให้คนงมงายพระที่ทำสิ่งที่มันไม่ใช่กิจของสงฆ์ ถ้าคุณไม่เคยพูดเรื่องพวกนี้หรือคุณไม่เคยหนักแน่นในวิถีทางแบบนี้แล้วคุณสอนคน ฉันจะไม่วอรี่เลยใครจะศรัทธาเป็นสิทธิ์ของคนคนนั้น แต่หมอปลาไม่ใช่มีภาพแบบนี้ออกมาแล้วจะให้ฉันรู้สึกยังไงฉันถามก่อนฉันควรจะต้องรู้สึกยังไง
เสียความรู้สึก
คุณไม่ผิดหวังกันเหรอคนที่เคยนับถือตัวของหมอปลาไม่รู้สึกผิดหวังเหรอ
เสียความรู้สึก เลิกค่ะ เลิกติดตามแล้วค่ะ
แล้วต่อไปเราจะไปฝากความเชื่อมั่นไว้กับใคร มันจบแล้วค่ะ
หมด
จบเลย
สร้างมาตั้งนาน
ตอกตะปูปิดฝาโลงเลยคุณทำแบบนี้มันจบเลยคุณฆ่าตัวเองค่ะทำไมทำอย่างนั้นจับมือกับน้ำฝนเพื่อปราบอลัชชีคิดได้ไงวะเอ้า
ถูกต้อง ใช่ โอ้โห
พี่หมอปลาคนเดิมของฉันที่เป็นคนมีสติปัญญามีอุดมการณ์ไปไหนคนคนนั้นไปไหนฉันอยากรู้ว่าไปไหน
กลัวอำนาจเขาไง
ถ้าจะปราบอลัชชีควรเริ่มต้นจากการที่มีสติปัญญารู้ก่อนค่ะว่าพระตัวไหนเป็นอลัชชีไม่ใช่อลัชชีค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ถ้าตัวเองยังโง่ไม่ต้องไปปราบค่ะ
ค่ะ
ไม่ต้องไปชี้ให้สังคมเห็นค่ะว่าพระแบบไหนอลัชชีไม่อลัชชีถ้าตัวเองยังดูไม่ออกว่าพระแบบไหนเป็นอลัชชีขอให้ได้พูดโกรธก็โกรธไปเลยผมไม่เลือกบอรี่หรอกโกรธก็โกรธไป
อาทิตย์พูดถูกนะ
ไม่นับถือกันอีกเลยก็ไม่ต้องนับถือไปโกรธก็โกรธไป ยังเป็นเสาหลักปักขี้ควายอยู่ เหมือนแบบที่เป็นวันนี้
<laughs>
ถ้าหมอปลาคนเดิมไม่กลับมาแล้วเหลือแต่หมอปลาที่เป็น ไม้หลักปักขี้ควาย ก็ตัวใครตัวมันค่ะไม่นับถือจบ
เนี่ย ค่ะ